ตอนนี้กระแสแบตมาแรงเป็นอย่างมากนะครับ เราก็จะมารีวิวอุปกรณ์สำหรับแบตนะครับ และในคลิปนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าแบดมินตันนะครับสำหรับนักแบดมินตันทั้งหลายนะครับใช้ได้เลยก็เป็นกระเป๋าแบดมินตันของ Victor นะครับเวอร์ชั่นชินจังนี่เป็นคอลเลกชันชินจังนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับทำออกมาเป็น limited ซึ่งจะมีสีเหลืองนะครับเท่าที่เห็นมีสีเหลืองอยู่สีเดียว แล้วขนาดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย เทียบกับไม้แบตนี่ก็จะประมาณนี้ครับนี่นะครับถ้าเทียบกับไม้แบตก็ใส่ได้ไม้แบตได้พอดีเลยนะครับนี่คือน่ารักมากๆเห็นครั้งแรกก็แบบรู้สึกว้าวเลยขนาดของกระเป๋านะครับด้านข้างก็จะประมาณนี้ นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลายนี้นะครับก็จะเขียนว่าเป็นลายที่เขียนว่า Victor นะครับเดี๋ยวจะเป็นฟอนต์ของชินจังประดับสีแบบนี้แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นตรงนี้บอกเลย character มากันครบเลยนะครับนี่มาทั้งชินจังแล้วก็ผองเพื่อนทั้งหลายมากันครบเลยแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีแบบเป็นช่องที่สามารถใส่ชื่อใส่นามบัตรใส่อะไรตรงนี้ได้ว่าแบบเป็นของใครนะครับตรงสายสะพายเนี่ยก็จะเป็น Victor ให้ด้วยสีกรมท่าคือเป็นกระเป๋าที่ใบก็พอดีพอควรครับไม่ใหญ่เกินไปแต่ใบกระเป๋าใบนี้ก็จะสะพายบ่าไม่ได้นะครับจะแบบสะพายข้างได้แค่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่องต่างๆของกระเป๋าตัวนี้กันนะครับกระเป๋าตัวนี้เนี่ยจะมีช่องซิปหลักๆอยู่สองช่อง นี่ครับก็จะมีช่องซิปหลักๆอยู่สองช่องซึ่งน่ารักมากเลยพื้นด้านในเนี่ยจะเป็นลายแบบลายชินจังนะครับลายตัวละครกิมมิคของชินจังที่เป็นสีเขียว ทั้งสองอันเลยนะครับทั้งสองด้านนี้เลยครับคือด้านในนี่น่ารักมากๆเปิดออกมาก็จะเห็นน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับแต่สองข้างนี้นะครับจะไม่เท่ากันนะครับฝั่งนี้จะใหญ่เยอะกว่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะ ได้ประมาณหนึ่งนะครับก็เนี่ยครับความกว้างประมาณนี้โดยตรงนี้นะครับจะมีซิปที่ ไว้สำหรับใส่รองเท้าซึ่งเขาจะมีถุง ส่วนตัวเลยนะครับแยกรองเท้าไว้เลยถ้าใครสำหรับใส่รองเท้าที่จะไปเล่นแบดถุงเท้าเนี่ยก็แยกกันนะครับเป็นซองแยกออกมาประมาณนี้เลย นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เอาไปใส่ไม้แบตนะครับฝั่งนี้ประมาณนี้แล้วก็ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะ ใส่ของได้ประมาณหนึ่งนะครับก็ใส่ไม้แบตได้หรือใครจะเอาไปใส่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ได้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็จะมีซิป สองฝั่งนี่นะครับก็จะมีซิปที่สามารถใส่ของได้ซึ่งในฝั่งนี้ก็จะเป็นซิปที่มีช่องแยกนะครับตรงนี้เขาจะมีช่องแยกเข้ามาใส่ของได้ใส่โทรศัพท์มือถืออะไรเนี้ยครับแล้วก็มีช่องเหมือนเป็นเสียบ เสียบปากกานะครับจะมีช่องเหมือนช่องเสียบปากกาให้สองอันนะครับ สามารถเสียบปากกา ได้หรือใครจะเสียบกรรไกรอะไรเงี้ยก็ได้นะครับมีช่อง เสียบปากกาให้ด้วยแล้วก็จะมีป้ายแท็กนะครับเป็นของชินจัง ซึ่งเป็นของ Victor นะครับเป็นของแท้ของ Victor ส่วนช่องอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นมีช่องตะข่ายให้นะครับ ข้างในจะมีซิปตะข่ายอีกทีหนึ่งเผื่อใครจะใส่ เงินอะไรเงี้ยนะครับกระเป๋าตังค์โทรศัพท์อะไรเงี้ยก็มีซิปด้านในให้อีกทีหนึ่งสำหรับของที่ไม่อยากให้เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็มีสายสะพายที่สามารถปรับได้ก็จะมีสายสะพายข้างที่สามารถปรับได้นะครับทั้งหมดนี้จะเป็นสีเหลืองหมดเลยแต่จะเป็นสีเหลืองออกประมาณสีเหลืองอมส้มสักหน่อยนะครับถือว่าโอเคเลยแต่ถามว่าใส่ไม้แบตได้กี่อันเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดลองใส่ไม้แบตเข้าไปเลยนะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราใส่ไม้แบตเฉพาะตัวไม้แบตไปนะครับเท่าที่ผมทดลองนะครับใส่ได้สูงสุดนะครับรวมทั้งสองช่องเนี่ยได้ถึงสิบห้าอันได้เลยนะเพียงแต่ว่าถ้าเราใส่รวมๆกันโดยที่ไม่มีกระเป๋าเนี่ยก็อาจจะทำให้ไม้แบตเราขูดขีดกันเป็นรอยได้นะครับแต่ถ้าใส่ไปกับตัวกระเป๋าที่มันมีมากับไม้แบตเนี่ยก็อาจจะใส่ได้ไม่เยอะมากนะครับก็เลยใช้วิธีการใส่แบบเอาตัว ไม้แบตเนี่ยใส่เข้าไปนะครับแล้วก็คั่นด้วยไม้แบตแต่ละตัวซึ่งไม่ได้ไม่ได้ใส่ซองทักทุกอันแค่เอาไว้คั่นไม่ให้มันขูดกันเนี่ยก็ได้ถึงประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ อันเลยนะครับไม้แบตเนี่ยถือใส่ได้เยอะมาก ตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับผมใส่ไม้แบตที่มีซองเนี่ยไปทั้งหมดหกซองแล้วนะหกอันนะครับพร้อมซองเนี่ยถือว่าแน่นอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับใส่ได้อันนี้หก หกซองพร้อมกระเป๋านะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวไม้แบตเสริมเข้าไปนะครับคั่นระหว่าง ช่องต่างๆเอาจริงๆแล้วไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับถ้าใส่ไม้แบตแบบมีซองก็น่าจะใส่ได้ประมาณฝั่งนี้นะครับได้ได้เจ็ดนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะใส่ไปฝั่งนี้ได้ประมาณสามนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ได้ประมาณเจ็ดถ้ารวมสองฝั่งนะครับเอาแบบไม่แน่นมากๆเนี่ยก็ใส่ได้ถึงสิบไม้นะครับสิบอันเลยแต่จริงๆแล้วก็พอจะยัดยัดได้อีกนะครับน่าจะไปถึง สิบสอง สิบสาม อันได้เลยนะครับถ้ายัดยัดหน่อยนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากแน่นมากก็เนี่ยประมาณสิบเนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับก็แบบเหลือเฟือที่จะใส่ลูกแบตไปได้ด้วยนะครับสามารถปิดซิปได้สบายๆทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยก็เป็นไม้แบต สิบอันนะครับพร้อมกระเป๋าของมันเลยนะแล้วก็มีลูกแบตอีกในซิปตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่รองเท้าอะไรไปซึ่งถ้าใครใส่รองเท้าไปก็สิบอันนี่ยังพอใส่รองเท้าได้นะครับเนี่ยถ้าสิบอันก็พอใส่รองเท้าได้มากกว่านี้ก็อาจจะรองเท้าจะแน่นฉะนั้นเนี่ยก็เอาไปปรับตามที่ต้องการได้เลย แล้วด้านบนเนี่ยก็จะมีมือจับแบบนี้เราสามารถสะพายไปสนามแบตแบบนี้นะครับ Victor ชินจังนี่โอ้โหคือน่ารักเลยนะครับตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับในประเทศไทยแล้วก็ของเริ่มหมดแล้วมีน้อยครับเขาผลิตมาเป็นจำนวนจำกัดเป็น Limited Edition ของชินจังใครสนใจซื้อเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ด้านล่างคลิปนะครับก็ไปตามซื้อกันได้เลยหรือใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรกับเกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับสาระรีวิว ครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ